สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูจูนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ในสิ่งแวดล้อมค่ะ เอ๊ะนักเรียนทราบหรือเปล่าคะว่า สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้าง ค่ะความสัมพันธ์นะคะในสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งสิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ มีทั้งสิ่งมีชีวิตเช่น ต้นไม้นกแมลง ดอกไม้คน และสิ่งไม่มีชีวิตเช่น ดินก้อนหินน้ำอากาศนั่นเองค่ะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะ ต้องมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่หนึ่งเนี่ยมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง และมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตในรูปแบบต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ หากสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ ตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไป อาศัยอยู่ร่วมกันในแต่ละแหล่งที่อยู่ เราจะเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ร่วมกันในแหล่งที่อยู่เดียวกันนะคะ จะมีความสัมพันธ์ในหลายๆ ลักษณะเลยนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตค่ะ โดยเราสามารถแยกความสัมพันธ์ได้ออกเป็น4ด้านดังนี้นะคะ ค่ะหนึ่งนะคะก็คือความสัมพันธ์ด้านแหล่งที่อยู่อาศัย บริเวณป่าไม้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชต่างๆ สัตว์ต่างๆ ส่วนบนต้นไม้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิด และยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชบางชนิดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของความสัมพันธ์ด้านแหล่งที่อยู่อาศัยเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นกวางอาศัยอยู่ในป่า เสืออาศัยอยู่ในป่ากระรอก เจาะโพรงไม้นะคะ เพื่ออาศัยค่ะ นกทำรังอยู่บนต้นไม้ผึ้งทำรังอยู่บนต้นไม้ และเฟิร์นนะคะ จะเกาะต้นพืชนะคะ อยู่บนต้นไม้เพื่อหาแสงค่ะ ค่ะ2เลยนะคะ ความสัมพันธ์ด้านการกินกันเป็นอาหาร แหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิตมีอยู่ทั่วไปในตามธรรมชาติเลย เช่น หญ้าเป็นอาหารของวัว กวางเป็นอาหารของเสือ ซึ่งแหล่งที่อยู่หนึ่งๆเนี่ยสิ่งมีชีวิตต่างๆ อาจมีการกินกันเป็นอาหาร และอาจกินกันต่อกันเป็นทอดๆ เราจะเรียกว่าโซ่อาหารนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ ก็คือนกหาปลานะคะ เพื่อเป็นอาหาร วัวกินหญ้านะคะ กบกินตั๊กแตนค่ะ แล้วก็เสือกินกวางเป็นอาหารค่ะ3นะคะ ความสัมพันธ์ด้านแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงลูกอ่อนนะคะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องมีการสืบพันธุ์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ โดยอาศัยสิ่งแวดล้อมในการสืบพันธุ์และเลี้ยงลูกอ่อน จนเติบโตเต็มวัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างความสัมพันธ์ด้านแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงลูกอ่อนนะคะ ค่ะก็มีผีเสื้อวางไข่บนใบไม้ นกทำรังบนต้นไม้นะคะ เพื่อเลี้ยงดูลูกอ่อนค่ะ
ค่ะความสัมพันธ์สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ด้านแหล่งหลบภัยค่ะ พุ่มไม้หรือต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นที่หลบภัยของสัตว์ ปลาการ์ตูนหลบภัยในดอกไม้ทะเลปะการังนะคะ ก็จะเป็นที่หลบภัยของสัตว์ในท้องทะเลต่างๆ นั่นเองค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในสิ่งแวดล้อมนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะมาต่อกันในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต วันนี้นะคะ คุณครูก็ดีใจด้วยนะคะเด็กๆไม่มีการบ้านค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ